นี่ครับนกซึ่งนำเข้ามาใหม่ครับก็ขันแล้วนะครับเมื่อวานนี้จัด อาหงอาหารให้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาชมนกที่ทุ่งนาจักรพงศ์นะครับ นำเข้ามาหลาย อพอสมควรนะครับก็มีนกเก่านกใหม่นกต่อนกฝึกต่อนะครับท่านไหน ต้องการอยากจะชมนกนะครับก็ ทักไลน์โทรหาจักรพงศ์ได้เลยนะครับทักไลน์เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สอง เก้า ห้า หก สอง หรือโทรศูนย์ หก สาม หก เจ็ด สอง หก สาม หก สองครับเดี๋ยวจะให้ชมนกนะครับในค่ายจักรพงศ์ครับ นี่ครับนกซึ่งนำเข้ามาใหม่ครับก็ขันแล้วนะครับเมื่อวานนี้จัด อาหงอาหารให้เรียบร้อยนะครับมากับ เจ้าของเก่าเขาอาหารไม่ค่อยดีนะครับนี่ทั้งขี้ทั้งนั่น เททิ้งเมื่อวานนี้ครับให้เป็นอาหารของพริก นะครับ นี่ครับ แขวนไม่มีที่แขวนเลยเยอะมากนะครับ เนี่ย แขวนทุกนั่นเลยในบ้านนะครับในกระท่อมนะครับทุ่งนา เยอะแยะเอาดูในกระท่อมก่อนครับ โน่นครับครูอยู่นู่นครับ อยู่นู่นก็มี อยู่ต้นไม้ก็มีครับ ก็ ท่านไหนที่ สนใจนะครับก็อย่าลืมทักหาจักรพงศ์ได้นะครับ ช่วงนี้ช่วงสงกรานต์มีโปรโมชั่น พิเศษนะครับถ้าท่านไหน ต้องการก็ทักมานะครับโปรโมชั่นพิเศษในช่วงสงกรานต์นะครับ มีแจกมีแถมปีใหม่ไทยนะครับ ก็ พี่น้องท่านไหนอยากปรึกษา เรื่องนก เรื่องอาหารเรื่องนกไม่สบายนะครับก็โทรหาจักรพงศ์ได้นะครับหรือทักไลน์มานะครับ อ่านี่ นกเยอะมากนะครับเป็น ร้อยๆนะครับผมว่าเป็นร้อยหลักร้อยขึ้นนะครับ นี่ครับมีอยู่ทุก ที่ในบ้านนะครับ นี่ก็ใช่ครับมาซุ่มไว้นี่เมื่อวานนี้ว่านึกว่าทำเสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้ซื้อเข้ามายังไม่ ได้ เปลี่ยน อาหารเลย นี่ครับ ปี้ที่เขียนไว้ยังไม่ได้ออกเลย นี่ก็เล่นคนนะครับ อ่าเวลาเราจะเล่น มันก็นั่นครับนี่อ่ะอ่ะเร็วอืมอืม อืม เยอะนะครับนี่ก็มี นั่นก็มีนะครับ นี่ครับ ใกล้ๆนกจักรพงศ์ถือว่าแต่ละตัวนี่เชื่องพอสมควรนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเนี่ย เดินใกล้ๆก็ได้นะครับ ไม่ได้ดิ้นพล่านนะครับถ้าไปอยู่กับท่านก็น่าจะ เปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนที่นะครับก็ สามารถที่จะดิ้นได้นะครับยังไม่คุ้นหน้า ยังไม่คุ้นกรงนะครับ พี่น้องก็บางท่านก็ให้ใจเย็นๆหน่อยนะครับ ที่เราเอาให้คือดีนะครับ นี่ ก็ ใจร้อนก็ไม่ได้นะครับ บางทีอยากจะให้ เล่นเล่นได้เลยนะครับก็อยากจะให้เล่นได้เลยแหละครับแต่มันมันก็คือนกนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าจะ เเราจะ ไปเล่นได้เลยไม่รู้เขาจะเป็นยังไงไปถึงแล้วเขาจะ เล่นเลยหรือเปล่านะครับทั้งทั้งที่เป็นนกต่อนะครับเปลี่ยนที่เปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนอากาศก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับเนี่ย ก็ ให้ให้เข้าใจว่าที่เรานำให้ท่านไปคือของดีนะครับ เนี่ยตัวนี้คือนกต่อนะครับที่ อ่ะนี่อ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาเร็วอืม เอาเอา เนี่ย ขนาดเนี่ยผมได้มาไม่ใช่เล่นคนนะครับมาอยู่กับผมนี่เริ่มเริ่มจะเข้ามือแล้วผมหิ้วบ่อย นะครับผมเอาขึ้นรถขึ้นนั่นไปเรื่อยนะครับตัวนกต่อนะครับตัวนี้ครับเชลยเยอะเหมือนกันผัดขนเพิ่งเสร็จนะครับผมมาดีดมือจำผมได้แล้วเนี่ยเห็นไหม แค่ ได้มายังไม่ถึงอาทิตย์นะครับนี่ตอนแรกก็ดิ้นพลาดเหมือนกันนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับที่ให้ความเมตตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นส้าวเป็นเพนียดเป็นดินดำเป็น กรงต่อนกกรงดักนกนะครับกรงเลี้ยงนะครับ ก็มีนะครับจักรพงศ์มีทุกอย่างนะครับที่ จะมอบให้พี่น้องความสุขให้พี่น้องนะครับทักได้เลยนะครับ เพนียดก็เยอะนะครับเพนียดก็ยังมีเยอะอยู่เดี๋ยวให้ดู ท่านไหน อยากได้ เพนียดก็ สั่งได้เลยนะครับมันอยู่ข้างใน โน่นโน่นครับ เนี่ยครับเพนียด โน่นอยู่ในโน่นก็มีนะครับ หลายอันครับ หลาย หลายตัวนะครับเหลืออยู่ประมาณสี่ห้าตัว ท่านไหนสนใจก็ทักมานะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามแฟนเพจ Facebook จักรพงศ์ Channel จักรพงศ์รักนกเขา จักรพงศ์ วงศาธนทรัพย์นะครับ แล้วก็ นกเขาใหญ่ วี สองใบจักรพงศ์นะครับก็ ทักได้เลยทุกเพจนะครับ ก็ ทุก เฟซบุ๊ก นะครับ ที่เห็นจักรพงศ์ก็มีรูปหน้ารูปตาอยู่หรอกครับนี่เจ้าเจ้าสามกุกนะครับ อ่าสามกุก เดี๋ยวจะย้ายที่มาจวดให้ดูซะหน่อยนะครับ เนี่ยเอานี่เขาก็จวดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้จวดให้ดู อย่าลืมนะครับช่วงสงกรานต์อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับก็จะ ไปเที่ยวไปดื่มก็ดื่มให้พอสมควรนะครับ ไม่ใช่ว่าจะดื่มให้มากจนเกินไปนะครับเป็นอันตรายต่อตัวเราบางท่านก็ ลูกเมียอยาก จะไม่ให้ดื่มนะครับแต่เราก็อยากดื่มนะครับปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับสงกรานต์ไปเที่ยวสงกรานต์ก็เล่นให้พอสมควรนะครับ อ่า สาวๆก็เยอะนะครับบางท่านก็ไม่อยากจะให้แฟนไปนะครับก็ บางคนก็เล่นไม่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับนี่ครับจวดครับ นะ เนี่ยครับ เอาย้ายมาก็จวดกันทุกตัวนะครับอ่าก็ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามจักรพงศ์นะครับจักรพงศ์ก็ไม่มีอะไรที่จะมอบให้ก็มีแต่นกเสียงดีๆแล้วก็ อาหารนกอุปกรณ์ต่อนก อ่าแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับนกนะครับโทรหาจักรพงศ์ได้เลยนะครับหรือทักหา อ่าดูใน YouTube ก็ได้ดูในเพจก็ได้นะครับมีหลายช่องทางที่จะติดตามจักรพงศ์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องทั่วประเทศ ที่อยู่ ในประเทศเราและก็อยู่ต่างประเทศที่ชมจักรพงศ์อยู่นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะจบกับเจ้าอ่างนี่ละอ่างเจ็ดคำนี่แต่ยังไม่ขันครับ เพิ่งได้มาใหม่ครับ จวดๆครับ